กันนะครับ วันศุกร์นะครับ แรกของเดือนก็คือวันนี้นะครับผม มาพูดคุยนะครับในส่วนของเกี่ยวกับกราฟนะฮะ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับก็คือแพลตฟอร์มของ TradingView นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มของ TradingView นะครับต้องยอมรับนะครับว่า indicator หรือว่าการวิเคราะห์เนี่ย indicator เยอะมากนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกตัวไหนมาใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวที่เป็นICT นะครับ Color Zone นะครับก็ จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ตลาดนะครับ ในเชิงของภาพรวมนะครับของตัวที่เป็น ตลาดนะครับเปิดไม่ว่าจะเป็นเอเชียนิวยอร์กนะครับลอนดอนนะครับแล้วก็ ออสเตรเลียพวกนี้ครับแล้วก็ตลาดญี่ปุ่นนะครับ คือเวลาเขาวิเคราะห์นะครับจะวิเคราะห์แบบ ค่อนข้างที่จะให้ความแม่นยำนะครับแต่ว่าเราต้องหาจุดบางจุดนะมาเทียบนะฮะ ซึ่งผมจะใช้ตัวที่เป็น Heikin Ashi อีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะบอกข้อมูลนะครับแล้วก็ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การ เข้าเทรดนะครับแบบชัดเจนแล้วก็ ข้อมูลนะครับ ที่ให้ไว้ตัวนี้นะครับซึ่งผมเอาไปวิเคราะห์กับตัวที่เป็น indicator ของผมจะเป็นตัว EA ตัว Super Profit อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้การเทรดนะครับเนื้องานการเทรดได้ออกมาแบบชัดเจนนะครับสังเกตไหมครับเขาจะมีกรอบแนวรับแนวต้านแบบชัดเจนแล้วก็เวลา เครื่องมือนะครับเครื่องมือค่อนข้างที่จะ มีให้ใช้หลากหลายนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นไหนนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ผมใช้นะหลักๆผมจะชอบใช้ตัว Volume Profile นะครับ ตัว Volume Profile นะครับ เปรียบให้เห็นเลยครับวันนี้สมมุติ ไม่ใช่สมมุติถ้าเรื่องจริงราคาจะมากองอยู่ตรงนี้อยู่ที่9916นะครับ2916แล้วครับ แล้วก็จะมี อีกราคาหนึ่งที่เขาจะเทสลงมานะครับก็คืออยู่ที่ราคา2903นะครับก็คือราคานี้นะครับนี่คือในส่วนของ คู่ทองใน time frame สั้นนะครับใน time frame 5 นาที ขออนุญาตไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนิดหนึ่งครับ 1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงผมจะเอาตัว indicator ของตัว volume profile อัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะไปกลางอยู่ตรงไหน นะ นะครับ ตัว volume profile นะครับ เห็นไหมฮะ ตัว volume profile นะครับ มีแนวรับนะครับมีแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ราคา2288นะฮะแล้วก็จะมี2865นะครับ2865แล้วก็จะมีแนวรับที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ2848นะครับนี่คือแนวรับที่สำคัญที่จะลงมา test นะถ้าเป็นไปได้ผมว่าวันนี้น่าจะลงมา test เพราะว่าเขามีข่าว Nonfarm นะครับก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ฝากไว้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการเทรดคือเราต้องมีเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะ เป็นองค์ประกอบนะฮะเพื่อทำให้เราเข้าเทรดเนี่ยได้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในช่อง Money in the Air นะครับก็จะมีช่องลูกช่องหนึ่งก็คือเป็นช่อง Trader Hub นะครับช่องนั้นก็ จะเป็นในการไลฟ์สดนะครับในการเทรด นะครับ เทรดโชว์ให้เห็นนะครับในออนไลน์เลยว่าเราเทรดแล้วก็ทำกำไรแบบไหนนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจนะครับให้ช่องเพื่อจะนำสาระดีๆมา ให้ทุกท่านนะครับได้เห็นข้อมูลแล้วก็ สามารถลอกเลียนแบบทำตามและเห็นผลได้ชัดเจนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ